น้องสเตนทำมาอะไรคะ
ระบายทุ่งหมาค่ะ
ลูกหมา
หมามันใหญ่กันเลย
หมามันใหญ่ใช่ไหมคะ
นี่มันจำจำจำใหญ่
น้องสเตนจะให้หมาน้อยสีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้าอ๋อ โอ้ สีฟ้าทั้งตัวเลยเหรอคะ
เป็นตัวหมา
อ่าหมาตัวนี้ชื่อชื่ออะไรคะ
ชื่อหมากอ
อ๋อ
มา
โอ้
มันตกลงมามันก็เอามา
โอ้โหสวยจังเลยค่ะ อืม อืม มีสีเดียวเลยคะ
มันสีเดียวกัน
อืม อื้อหือใกล้เสร็จแล้วค่ะ น้องเฟรมชอบระบายสีใช่ไหมคะ
ชอบระบายสี
ทุกครั้งจะระบายสีการ์ตูนอะไรคะ
ก็ ไม่ใช่การ์ตูนค่ะมันคือหมา
มันคือหมา การ์ตูนหมาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่การ์ตูน
ไม่ใช่การ์ตูนเหรอคะ อ๋อเป็นลูกหมา โอ้โห สวยไหมคะ
มันสวย มันสวย
อืม โอ้โห โอ้โหลูกหมา
เมนูนี่ ตามมันเป็นสีฟ้าเลย
อืม
แม่
อืม โอ้โห สวยค่ะ เอาสีอะไรต่อคะ
สีฟ้าหมดเลย
เอาสีฟ้าหมดเลยเหรอคะ
หมดระบายหัวไปเลย
อ๋อไม่เอาสีอื่นบ้างเหรอคะ
สีอื่นมันแพง
น้องสแตมเคยวาดแล้วคุณครูให้กี่ดาวคะ
สองดาว
ให้สองดาวเลยคะ
สิบ
อ๋อ
สิบดาว
สแตมวาดระบายสีได้ที่อะไรคะ
ที่หมา
ที่อะไร ที่หนึ่งที่สอง
ที่
ที่สาม
ที่หมา
อ๋อระบายหมดใช่ไหมคะ
ใช่เลี้ยว
อืม
อันนี้สีฟ้าอื่นน่ะ
ตัวนี้เอาสีฟ้าใช่ไหมคะ
เอาสีฟ้าอื่น
สีฟ้าอื่น อ๋อ
หมาลงเป็นสีฟ้านั่นเองเลย
จะเสร็จหรือยังคะ
ไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ อือหือ
นี่
สวยไหมคะ
สวยสิ
ใกล้เสร็จแล้ว ว้าว ปากสีอะไรคะ
ไม่ใช่ปากเป็นลิ้น
อ่าลิ้น อ๋อ ลิ้นสีอะไรคะ
สีแดง
สีแดง อ๋อ อือหือ เสร็จหรือยังเอ่ย
ไม่เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ นี่ตัวนี้ระบายอะไรคะ
เอาวาดหมาต่อไป
อันนี้วาดอะไรคิ้ว
ไม่ใช่ว่าในคิ้วไม่ใช่ว่าในคิ้ว
ในตาใช่ไหมคะ
ตาใช่แล้ว
ในตาสีอะไรเอ่ย
ตาสีเหลือง
สีสีเหลือง
ตาต้องเป็นสีเหลือง
ว้าว เริ่มสวยแล้ว ตอนนี้ระบายอะไรต่อคะ
ระบายหมาซอย
คอใช่ไหม
ไม่ใช่ปิงคอ ปิงคอ
เสร็จแล้วยังเอ่ย ว้าว เสร็จแล้ว โชว์ดูให้หน่อย ไหนดูหน่อย โอ้ย เดี๋ยวให้ดูหน่อย ให้ดูหน่อย ให้ดูหน่อย ให้ดูหน่อย
ไม่รู้ใช่ไหมวันไหน
อ้าว ให้แม่ดู
แม่
ไหนพ่อดูหน่อย พ่อดูหน่อย ใกล้ๆหน่อย โอ้ย สวย ไหนไหนดูดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆหน่อย ว้าว เยี่ยมจังเลย ยกมือยกมือหน่อย ยกมือหน่อย นี่
อันนี้เพนน้อย